The Best in You ตั้งใจเสนอ
สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน ตอนที่สองปูนบำเหน็จเล่าปี่ หลังจากที่เล่าปี่รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอบำเหน็จจนเริ่มรู้สึกท้อใจวันหนึ่งเล่าปี่จึงชวนกวนอูเตียวหุยไปเที่ยวชมบ้านเมืองจะได้หายรำคาญใจ พอไปพบเข้ากับเตียวกินซึ่งเป็นขุนนางอยู่ในพระเจ้าเลนเต้ขี่เกวียนมาเล่าปี่มีความยินดีมากยกมือขึ้นคำนับแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้านี้มีความชอบอยู่ได้ช่วยจูฮีทำการปราบโจรหาผู้ใดจะทูลเสนอความชอบให้ไม่เตียวกินได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงพาเล่าปี่ไปเข้าเฝ้าแล้วก็ทูลพระเจ้าเลนเต้ว่าเกิดโจรโพกผ้าเหลืองขึ้นทั้งนี้เหตุเพราะว่าพระองค์เชื่อฟังขันทีทั้งสิบคนขันทีสิบคนนั้นตัดสินเนื้อความอาณาประชาราษฎรกลับจริงเป็นเท็จกลับเท็จเป็นจริงขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยซึ่งเป็นผู้มีความยุติธรรมนั้นก็ให้ถอดเสียเอาสินบนแทนผู้คนไม่ซื่อสัตย์ก็ตั้งเอามาเป็นขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยบ้านเมืองก็เลยเกิดจลาจลอาณาประชาราษฎรได้รับความเดือดร้อนมาจนถึงทุกวันนี้ข้าพเจ้าคิดว่าจะให้เอาขันทีทั้งสิบคนนั้นไปตัดศีรษะตระเวนประกาศแก่อาณาประชาราษฎรทั้งปวงให้ทั่วทุกหัวเมืองซึ่งขึ้นแก่เมืองหลวงส่วนใครที่มีสติปัญญาเป็นคนมีความยุติธรรมมีความดีความชอบก็ให้ตั้งเป็นขุนนางโดยยศถาบรรดาศักดิ์ตามสมควรบ้านเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุขสืบไป แต่ขันทีสิบคนนั้นเฝ้าอยู่ไม่ไกลนักได้ยินเข้าจึงกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ว่า เตียวกินนะเป็นแต่ขุนนางผู้น้อยบังอาจไม่ได้กลัวพระราชอาญากล้าเข้ามาทูลสั่งสอนพระองค์นั้นไม่ควรพระเจ้าเลนเต้จึงสั่งให้บูชูขับเตียวกินออกไปเสียจากที่เฝ้า สิบขันทีจึงคิดกันว่าเตียวกินมากราบทูลกล่าวโทษเรานี้เป็นข้อใหญ่นักช้ารอยมันไปทำการศึกรบโจรมีความดีความชอบหาผู้ใดจะทูลความชอบให้ไม่มันจึงโกรธบังอาจเข้ามากราบทูลเองดังนี้ครั้นเราจะให้ทำโทษตอนนี้ความนินทาก็จะมีแก่เราอย่าเลยเราจะนิ่งไว้ก่อนแต่ว่านานไปก็จะคิดฆ่าเสียซึ่งเรื่องนี้ก็จะไม่พ้นมือเราพระเจ้าเลนเต้จึงทรงดำริว่าเล่าปี่ก็มีความชอบอยู่จึงสั่งให้เสนาบดีปูนบำเหน็จแก่เล่าปี่เสนาบดีทั้งหลายปรึกษาให้เล่าปี่เป็นผู้รักษาเมืองอันห่อก้วน เล่าปี่จึงให้ทหารซึ่งมาด้วยกันนั้นกลับไปที่อยู่จัดเอาแต่คนสนิทประมาณยี่สิบคนเอาไว้แล้วก็พากวนอูเตียวหุยกับคนยี่สิบคนนั้นไปอยู่ณเมืองอันห่อกวนได้ประมาณเดือนเศษเล่าปี่เกลี้ยกล่อมอาณาประชาราษฎรซึ่งวิวาทมีคดีแก่กันนั้นมากให้น้อยลงน้อยให้หายไปเสีย ราษฎรทั้งปวงได้รับความอยู่เย็นเป็นสุขยกมือไหว้สรรเสริญเล่าปี่เป็นอันมาก ส่วนกวนอูและเตียวหุยนั้นมีใจภักดีต่อเล่าปี่เป็นอันมากเวลาเล่าปี่ออกว่าราชการกวนอูกับเตียวหุยไม่ได้ขาดหน้าอุตส่าห์พิทักษ์รักษากันอยู่ครั้นอยู่มาประมาณเดือนหนึ่งมีหนังสือรับสั่งให้ตกอิ่วถือมาถึงเล่าปี่ว่าถ้าเป็นไพร่ได้เลื่อนที่เป็นขุนนางหัวเมืองขึ้นแล้วจะต้องถูกเรียกเอาสวยเล่าปี่รู้ข่าวก็ออกไปรับถึงนอกเมืองเล่าปี่คำนับหนังสือรับสั่งตามธรรมเนียมแล้วก็ถามข้อราชการแก่ตกอิ่วตกอิ่วไม่ได้เกรงกลัวเล่าปี่ บอกข้อราชการแล้วก็เอาแส้ม้าชี้หน้าเล่าปี่พอกวนอูกับเตียวหุยเห็นเข้าดังนั้นก็โกรธแต่ก็ไม่ได้ว่าประการใด แล้วเล่าปี่ก็เชิญตกอิ่วเข้าไปในเมืองจัดแจงที่ให้อยู่ตามธรรมเนียม ตกอิ่วนั้นนั่งอยู่บนที่สูงเล่าปี่นั้นยืนอยู่ตามตำแหน่งตกอิ่วจึงถามเล่าปี่ว่าตัวมีความชอบสิ่งใดจึงได้เป็นผู้รักษาเมืองเล่าปี่ก็ตอบว่าข้าเป็นเชื้อพระเจ้าฮั่นโกโจอยู่แต่ว่าบุญน้อยจึงได้เป็นผู้น้อยอยู่ณเมืองตุ้นก้วน ครั้นโจรโพกผ้าเหลืองเป็นขบถนั้นข้าได้อาสาแผ่นดินออกรบโจรถึง สามสิบสี่ สามสิบห้า ครั้งมีความชอบหน่อยนึงจึงโปรดให้มารักษาเมืองนี้ ตกอิ่วได้ยินดังนั้นก็ตวาดตะเพิดให้เล่าปี่แล้วว่าเอ็งนี้ทนงศักดิ์อ้างอวดว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ข้อที่ว่าได้ไปรบโจร สามสิบสี่ สามสิบห้า ครั้งนั้นเราพิเคราะห์ดูรูปร่างเช่นนี้ไม่เห็นจะสมกับการทำศึกอย่าพูดโกหกเลยเราหาเชื่อตัวไม่ซึ่งว่าเป็นผู้รักษาเมืองก็ดีแล้วบัดนี้มีรับสั่งให้เราลงมาเรียกเอาสวยแก่ขุนหมื่นที่ขึ้นใหม่ เล่าปี่รับคำแล้วก็ไม่ได้ตอบประการใดลาไปที่อยู่ จากนั้นเล่าปี่จึงมองหาปลัดมาปรึกษาว่าตกอิ่วถือรับสั่งมาดังกล่าวนี้เราจะทำประการใดปลัดจึงว่าตกอิ่วทำตัวสง่าทั้งนี้ปรารถนาจะเอาสินบนเป็นประโยชน์แก่ตัวเล่าปี่จึงว่าตั้งแต่เรามาอยู่เมืองนี้จะได้ค่าธรรมเนียมและเบียดเบียนได้เส้นหนึ่งเข็มเล่มหนึ่งแก่อนาประชาราษฎรให้ได้รับความเดือดร้อนหามิได้ จะเอาสิ่งใดมาให้สินบนแก่ตกอิ่ว ครั้นรุ่งขึ้นตกอิ่วจึงเอาตัวปลัดลอบมาขู่เข็นโบยตีจะให้ปลัดนั้นบอกให้เล่าปี่ช่อราชบังหลวง หากแต่ปลัดจะได้ว่าตามคำตกอิ่วก็หาไม่ เล่าปี่รู้มาก็เข้าไปหาตกอิ่วแต่นายประตูห้ามไม่ให้เข้าไปเล่าปี่ก็เลยต้องกลับมาที่อยู่ของตัวเอง ทางฝ่ายเตียวหุยไปดื่มสุราแล้วก็ขี่ม้าเที่ยวเล่นครั้นมาถึงตรงที่ประตูที่อยู่ของตกอิ่วเห็นคนแก่ยืนร้องไห้อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนเตียวหุยจึงถามว่าร้องไห้อยู่นี่มีปัญหาด้วยเหตุใด คนทั้งปวงจึงบอกว่าตกอิ่วให้เอาปลัดมาโบยตีแล้วให้ซัดทอดว่าเล่าปี่นั้นฉ้อราษฎร์บังหลวงครั้นข้าพเจ้าชวนกันจะเข้าไปขอโทษนายประตูก็มิให้เข้าไปแถมซ้ำตีข้าพเจ้าอีกเล่าข้าพเจ้าได้รับความเจ็บอายจึงร้องไห้อยู่ชะนี เตียวหุยได้ยินดังนั้นก็โกรธโจรลงมาจากหลังม้าวิ่งเข้าไปจนถึงประตูนายประตูห้ามก็ไม่ฟังครั้นเตียวหุยเข้าไปได้ในประตูเห็นปลัดต้องมัดมือมัดเท้าอยู่ตกอิ่วนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้เตียวหุยก็ตวาดแล้วร้องว่าไอ้ขี้ช่อใหญ่มึงรู้จักกูหรือไม่ ตกอิ่วตกใจเงยหน้าขึ้นเห็นเตียวหุยยังมิทันจะได้ตอบประการใดเตียวหุยก็จับจิกผมลงมากระชากตกอิ่วตกลงจากเก้าอี้แล้วเอาผมกระหมวดมือลากออกมาจนถึงกลางศาลาแล้วก็เอาผมตกอิ่วผูกกับหลังม้า จากนั้นก็หักเอากิ่งโสนมาตีตกอิ่วเจ็บปวดเป็นสาหัส ทางฝ่ายเล่าปี่ที่กลับมาเป็นทุกข์อยู่นั้นพอได้ยินเสียงตกอิ่วร้องอื้ออึงขึ้นจึงถามทนายว่าเสียงอันใดอื้ออึงอยู่ทนายก็บอกว่าเสียงเตียวจงกุนน้องของท่านเอาผู้ใดมาโบยตีก็ไม่รู้ เล่าปี่กริ่งใจจึงเดินออกไปแล้วก็เห็นเตียวหุยเอาตกอิ่วมาผูกตีอยู่เล่าปี่นั้นตกใจมากวิ่งเข้าไปถามเตียวหุยว่าเอาท่านข้าหลวงมาตีด้วยเหตุใด เตียวหุยจึงบอกว่าไอ้นี่มันขี้ช่อใหญ่แล้วก็เป็นคนหยาบช้าเอาไว้ไม่ได้ต้องตีเสียให้ตาย ตกอิ่วเห็นเล่าปี่มาจึงร้องขอกับเล่าปี่เอ่ยขอช่วยชีวิตของข้าพเจ้าด้วย เล่าปี่ได้ยินดังนั้นก็มีจิตใจเมตตาสัตว์หาความพยาบาทไม่ได้ห้ามเตียวหุยไม่ให้เตียวหุยตีเตียวหุยก็ยอมที่จะหยุดมือลง พอกวนอูเดินมาเห็นเข้าจึงบอกแก่เล่าปี่ว่า เราทำความชอบอาสาแผ่นดินมาเป็นหลายครั้งก็ได้เป็นแต่เพียงเท่านี้แต่ตกอิ่วถือรับสั่งมาแล้วก็ว่าหยาบช้าดูหมิ่นเรานอกรับสั่งให้ได้รับอัปยศดังนี้ เราพี่น้องสามคนอุปมาดังหงส์ซึ่งจะอาศัยในป่านี้ไม่สมควรเราควรที่จะฆ่าตกอิ่วเสียและชวนกันไปอยู่บ้านเมืองที่เหมาะแก่การอาศัยแห่งเราดีกว่าภายหลังจึงค่อยคิดการใหญ่สืบไป เล่าปี่ได้ยินกวนอูว่าดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงกลับเข้าไปเอาตราสำหรับที่มาผูกคอตกอิ๋วไว้แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นข้าหลวงมาทำขี้ช่อดังนี้ควรแต่เราจะตัดศีรษะเสียนี่เราให้ชีวิตไว้บัดนี้เราไม่พอใจที่จะอยู่ทำราชการแล้วเองจงเอาตรานี้กลับไปเมืองด้วยเถิดเราก็จะไปบ้านเมืองที่อาศัยแห่งเราแล้วเล่าปี่ก็พากวนอูกับเตียวหุยและพรรคพวกสนิทยี่สิบคนนั้นออกจากเมืองอันห่อกวน ทางฝ่ายตกอิ่วนั้นเอาตราสำหรับที่เล่าปี่พาพรรคพวกมาจนถึงเมืองเต้งจิ๋วแล้วเอาเนื้อความทั้งปวงบอกแก่เจ้าเมืองเต้งจิ๋วเจ้าเมืองเต้งจิ๋วจึงให้มีหนังสือไปทุกหัวเมืองเป่าประกาศจับเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยทั้งสามคนผู้กระทำความผิดให้ส่งเข้ามา ทางฝ่ายเล่าปี่นั้นครั้นเดินทางมาจนถึงกลางทางได้ยินกิตติศัพท์ซึ่งเจ้าเมืองเต็กจิ๋วให้มีหนังสือมาจับตัวนั้นส่งไปให้ครั้นจะไปให้ถึงเมืองตุ้นก้วนก็คงจะไม่ทันที เล่าปี่รู้มาว่าเล่าเก้งซึ่งเป็นเจ้าเมืองใต้จิ๋วนั้นเป็นแซ่เดียวกันจึงคิดไว้ว่าอย่าเลยเราจะไปขออาศัยกับเล่าเก้งเห็นจะพ้นภัยเป็นแน่ คิดได้ดังนั้นก็พากวนอูเตียวหุยแล้วก็พรรคพวกทั้งยี่สิบคนเข้าไปหาเล่าเก้งณเมืองใต้จิ๋วแล้วก็บอกเนื้อความแต่หนหลังให้ฟัง เล่าเก้งนั้นแจ้งในหนังสือที่เจ้าเมืองเต็งจิ๋วซึ่งให้มาครั้นได้แจ้งคำซึ่งเล่าปี่มาบอกดังนี้ก็คิดสงสารว่าเป็นแซ่เดียวกันแล้วเป็นเชื้อพระวงศ์อยู่เล่าเก้งจึงเอาเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเปลี่ยนชื่อเสียใหม่แล้วก็ซ่อนไว้ในบ้านของตน กลับมาที่ฝ่ายสิบขันทีที่พระเจ้าเลนเต้โปรดปรานนักจะว่ากล่าวสิ่งใดก็สิทธิ์ขาดและเตียวตงเตียวเหยียงขันทีสองนายนั้นใช้ให้ทนายสองคนไปว่ากล่าวแก่ขุนนางและทหารทั้งปวงซึ่งได้ไปรบโจรพวกผ้าเหลืองนั้นว่าผู้ใดมีทรัพย์ข้าวของเงินทองให้เอาไปให้แก่ขันทีนายเราแล้วนายเราจะช่วยทูลเสนอความชอบให้แต่ถ้าใครไม่ให้นายเราจะทูลให้ถอดเสียจากที่ขุนนาง ฝ่ายฮ่องฮูโกและจูฮีซึ่งเป็นทหารผู้ใหญ่นั้นไม่ได้ทำตามคำของทนายทั้งสองว่าเตียวตงเตียวเหยียงจึงกราบทูลยุยงให้พระเจ้าเลนเต้ถอดฮ่องฮูโกและจูฮีออกเสียจากที่ขุนนางพระเจ้าเลนเต้ก็ทำตามแล้วก็ตั้งให้เตียวตงเตียวเหยียงเป็นที่แทนฮ่องฮูโกและขันทีแปดคนก็เลื่อนขึ้นมาเป็นขุนนางผู้ใหญ่ทั้งสิ้นราชการนั้นก็ฟั่นเฟือนไปอีกราษฎรทั้งปวงได้รับความเดือดร้อนไปทั่ว ทางฝ่ายคูเสงที่เป็นพวกโจรโพกผ้าเหลืองหนีมาอยู่ณเมืองเตียงสาเกลี้ยกล่อมชักชวนพวกเพื่อนประหลัดตีอาณาประชาราษฎรทั้งปวงหลายตำบลหาผู้ใดต่อต้านจับกุมไม่ได้ และเตียวกีเตียวซุนอยู่ณเมืองยี่หยงเกลี้ยกล่อมผู้คนได้เป็นอันมากคิดที่จะขบฏ เตียวกี่นั้นตั้งตัวเป็นเจ้าเตียวซุนเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ทำการหยาบช้าต่างๆหัวเมืองต่างๆรู้เข้าจึงบอกหนังสือไปยังเมืองหลวงเป็นหลายครั้งแต่ขันทีทั้งสิบปิดเสียไม่ได้เอาเนื้อความไปกราบทูล ครั้นอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าเลนเต้เสด็จไปประพาสสวนดอกไม้ซึ่งกำลังบานสะพรั่งอยู่และขันทีสิบคนก็กินสุราอยู่ที่หน้าพระที่นั่ง และเล่าโตพระพี่เลี้ยงพระเจ้าเลนเต้นั้นรู้ว่าพวกโจรเป็นขบฏขึ้นอีกพระเจ้าเลนเต้หาได้ทราบไม่เล่าโตตกใจจึงตามเสด็จเข้าไปที่ในสวนพระเจ้าเลนเต้เห็นเข้าก็ตรัสถามว่าเล่าโตทำหน้าตื่นตกใจเข้ามามีเรื่องอะไรหรือเล่าโตจึงกราบทูลว่าพระองค์ไม่แจ้งหรือว่าบัดนี้หัวเมืองทั้งปวงเกิดจลาจลขึ้นอีกแล้วบ้านเมืองจะเป็นอันตรายอยู่พระองค์ยังมาเสวยสุราอยู่นี่อีกเล่า พระเจ้าเลนเต้จึงตรัสว่าหัวเมืองทั้งปวงเกิดจราจลเราใช้ให้ทหารไปปราบสงบแล้วเป็นไฉนจึงซ้ำว่ามามีดังนี้ เล่าโตจึงกราบทูลว่าหัวเมืองทั้งปวงนั้นเกิดจราจลครั้งนี้เหตุเพราะสิบขันทีว่าราชการตัดสินคดีราษฎรไม่เป็นยุติธรรมข้าพเจ้าแจ้งเนื้อความครั้นแล้วจะมิกราบทูลก็เหมือนหนึ่งหามีกตัญญูต่อพระองค์ไม่ ขันทีทั้งสิบได้ยินเล่าโตทูลก็ตกใจเข้าไปที่หน้าพระที่นั่งทำอุบายถอดหมวกแล้วก็ร้องไห้ทูลบอกว่าคุณนางผู้ใหญ่ทั้งปวงเห็นว่าพระองค์โปรดเลี้ยงข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ทำราชการโดยสุจริตขุนนางทั้งปวงกับเล่าโตจึงมีใจริษยาพวกข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าจะทำราชการสืบไปนั้นเห็นจะมีชีวิตรอดไม่ข้าพเจ้าทั้งสิบคนนี้จะขอลาออกจากที่นี่เพื่อเอาแต่ชีวิตรอดและทรัพย์สินสิ่งของของข้าพเจ้าทั้งปวงนั้นจะขอถวายพระองค์ให้พระราชทานทักแกล้วทหารซึ่งทำราชการแต่ตัวข้าพเจ้านี้จะขอกราบถวายบังคมลาไปทำไร่ไถนาเลี้ยงชีวิตรอด พระเจ้าเลนเต้ได้ฟังขันทีทูลดังนั้นก็ทรงโกรธเล่าโตนักจึงตรัสว่าตัวเป็นพี่เลี้ยงที่บ้านเรือนของตัวนั้นย่อมมีคนสนิทใช้สอยอยู่และตัวเราเป็นเจ้าอยู่ในราชสมบัติมีคนซึ่งสนิทใช้สอยบ้างตัวมาริษยาว่ากล่าวให้เราขัดเคืองดังนี้จะเรียกว่ามีกตัญญูต่อเรานั้นเห็นจะไม่จริง จากนั้นจึงสั่งให้บูซูฝ่ายซ้ายเอาตัวเล่าโตไปฆ่าเสีย บูซูก็เข้ามาลากเอาตัวเล่าโตไปเล่าโตจึงร้องขึ้นต่อหน้าพระที่นั่งว่าซึ่งรับสั่งให้ฆ่าข้าพเจ้านั้นไม่เสียดายชีวิตเลยข้าพเจ้าคิดเสียดายแต่ราชสมบัติของพระเจ้าฮั่นโกโจซึ่งสั่งสมมาแต่ก่อนได้ถึงสี่ร้อยปีเศษแล้วบ้านเมืองหาเป็นจราจนไม่ได้ครั้นนี้สิจะเป็นอันตรายเสียมั่นคง บูชูก็พาเอาตัวเล่าโตออกไปจนถึงตำแหน่งฆ่าแล้วก็เงื้อดาบขึ้นจะฆ่า แต่บังเอิญตันตำเห็นเข้าก็ร้องห้ามเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งฆ่าเสียก่อนเลยเราจะขอเข้าไปกราบทูลสนองพระเจ้าเลนเต้ให้รู้ความผิดและชอบก่อน ตันตำเข้าไปยังสวนดอกไม้ทูลถามพระเจ้าเลนเต้ว่าเล่าโตเป็นพระพี่เลี้ยงได้ทำนุบำรุงสั่งสอนพระองค์มาแต่ก่อนแต่ไรและเล่าโตกระทำความผิดสิ่งใดพระองค์จึงสั่งให้ประหารชีวิต พระเจ้าเลนเต้ได้ฟังตันตำทูลตามดังนั้นก็ตรัสว่าเล่าโตเป็นผู้ใหญ่แต่หาความคิดไม่ได้เอาความมิจริงมาว่ากล่าวยุยงใส่โทษขันทีสิบคนซึ่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่และหยาบช้าต่อเรา ตันต่ำจึงทูลว่าขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยรวมทั้งอาณาประชาราษฎรในเมืองและหัวเมืองได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมากมีใจชังใคร่จะกินเนื้อขันทีสิบคนเสียและพระองค์มีพระทัยรักขันทีสิบคนดุจหนึ่งพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ และจะได้มีความชอบสิ่งใดหาไม่พระองค์ตั้งให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่นั้นไม่สมควรอยู่แล้วอันหนึ่งฮองสีขันทีก็คิดการขบฏเป็นไส้ศึกเขาด้วยพวกโจรโพกผ้าเหลืองมีผู้มากราบทูลพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้ชำระให้เห็นเท็จจริงพระองค์แกล้งนิ่งเสียจะให้ราชสมบัติเป็นอันตราย พระเจ้าเลนเต้จึงตรัสว่ามีผู้มากราบทูลว่าฮองสีเป็นขบฏนั้นหาจริงไม่และขันทีสิบคนนี้เราเลี้ยงถึงขนาดถ้าฮองสีเป็นขบฏจริงขันทีเก้าคนหาเป็นขบฏสิ้นไม่ดีร้ายจะมีใจสุจริตต่อเราสักคนหนึ่งสองคนเห็นจะเอาเนื้อความมาบอกแก่เรา ตันต่ำเห็นว่าพระเจ้าเลนเต้รักขันทีสิบคนนี้มากอยู่ซึ่งจะพูดเท็จทูลว่ากล่าวสิ่งใดไปนั้นเห็นจะขัดสนจนใจตันต่ำมีความแค้นใจนักจึงเอาศีรษะชนแท่นซึ่งพระเจ้าเลนเต้เสด็จประทับอยู่นั้นจนศีรษะแตกโลหิตไหลพระเจ้าเลนเต้ทรงโกรธมากจึงสั่งให้บูซูฝ่ายซ้ายเอาตัวตันต่ำกับเล่าโตซึ่งตอนแรกจะฆ่าเสียนั้นไปจำใส่คุกเอาไว้ ครั้นเวลาค่ำขันทีสิบคนจึงคิดหาทางเรียกผู้คุมมาสั่งว่าถ้าเวลาเที่ยงคืนให้ลอบฆ่าตันต่ำกับเล่าโตเสียผู้คุมก็ไปทำตามคำสั่งของขันทีขันทีสิบคนจึงแต่งเป็นหนังสือรับสั่งไปถึงซุนเกียนว่าให้ซุนเกียนไปกินเมืองเตียงสาแล้วให้ปราบคูเสงซึ่งเป็นพวกโจรนั้นเสียให้ราบคาบ ซุนเกียนนั้นรับหนังสือที่เป็นรับสั่งแล้วก็ยกไปปราบพวกโจรปราบแล้วก็บอกหนังสือขึ้นไปกราบทูลพระเจ้าเลนเต้พระเจ้าเลนเต้ทราบเข้าจึงทรงดำริว่าซุนเกียนนี้มีความชอบเมืองกังแฮเป็นหัวเมืองเอกจึงให้แต่งหนังสือรับสั่งให้ซุนเกียนไปกินเมืองกังแฮและให้เล่าหงีเป็นเจ้าเมืองอิจิ๋วให้ยกไปตีเตียวกี่เตียวซุนซึ่งตั้งตัวเป็นเจ้าเมืองณเมืองยี่หยง ทางฝ่ายเล่าเก้งรู้ว่ามีรับสั่งให้เล่าหงีไปตีรบเตียวกีเตียวซุนเล่าเก้งจึงเขียนหนังสือให้เล่าปีถือไปหาเล่าหงีในหนังสือนั้นเล่าว่าเล่าเก้งเล่าปีกับเล่าหงีเป็นแซ่เดียวกันและจะขอให้เล่าปีไปทำการศึกด้วยเล่าหงีรู้หนังสือนั้นเข้าก็มีความยินดียิ่งนักจึงจัดแจงทหารทั้งปวงตั้งให้เล่าปีเป็นนายทหารแล้วก็ยกไปเมืองยี่หยง เล่าหงีจึงให้เล่าปี่คุมทหารหักเข้าค่ายเมืองยี่หยงเป็นสามารถ ทหารทั้งสองฝ่ายฆ่ากันตายเป็นอันมาก และเล่าปี่นั้นรบอยู่เป็นหลายวัน แต่เตียวซุ่นนั้นจิตใจหยาบช้าร้ายกาจนัก พรรคพวกบ่าวไพร่ทั้งปวงมีความเจ็บแค้นเป็นอันมาก ครั้นเวลากลางคืนเตียวซุ่นนอนหลับอยู่ ทหารที่สนิทกันจึงลอบฆ่าเตียวซุ่นเสีย แล้วตัดเอาศีรษะพาพวกเพื่อนออกไปให้กับเล่าปี่ เตียวกีครั้นเห็นเตียวซุ่นตาย และทหารทั้งปวงเอาใจออกห่างแบบนี้ก็สิ้นความคิด จึงเอาดาบเชือดคอตาย และราษฎรในเมืองยี่หยงค่อยอยู่เย็นเป็นสุขราบคาบ เล่าหงีแต่งหนังสือไปบอกความชอบแก่เล่าปี่ กราบทูลพระเจ้าเลนเต้ พระเจ้าเลนเต้จึงตรัสว่าเล่าปี่เป็นคนมีความผิดอยู่ ตั้งแต่ไปตีตกอิ๋ว แต่ด้วยความชอบนั้นจะยกโทษให้เสีย แล้วให้ไปรักษาบ้านแฮปิดทางปลายด่าน กองซุนจ้านจึงทูลว่าเล่าปี่นี้แต่ก่อนก็มีความชอบอยู่ ขอให้ไปกินเมืองเพงหวนก้วนเถิด พระเจ้าเลนเต้ก็โปรดให้ เมืองนั้นมีทหารเป็นอันมาก แล้วก็มีข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ เล่าปี่จึงค่อยมีใจกว้างขวางกว่าแต่ก่อน ฝ่ายพระเจ้าเลนเต้ก็ให้เล่าหงีซึ่งมีความชอบนั้นมาเป็นนายทหารอยู่ในเมืองหลวง พระเจ้าเลนเต้มีอัครมเหสีคนหนึ่งชื่อว่านางโฮเฮา มีพระราชบุตรองค์หนึ่งชื่อฮองจูเปียน และมีนางสนมเอกชื่อนางฮองบีหยิน สนมเอกนี้มีพระราชบุตรองค์หนึ่งชื่อฮองจูเหียบ และนางโฮเฮานั้นมีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าโฮจิน โฮจินนั้นพระเจ้าเลนเต้ตั้งให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษา แต่พระเจ้าเลนเต้เสวยราชย์ได้หกปีเศษแล้ว นางโฮเฮานั้นมีความหึงสาแก่นางฮองบีหยิน นางโฮเฮาจึงพานเอาความผิดเป็นข้อใหญ่ สั่งให้เอานางอองบีหยินไปฆ่าเสีย นางตันไทฮอผู้เป็นมารดาของพระเจ้าเลนเต้จึงต้องเอาหองจูเหียบผู้เป็นหลานไปเลี้ยงไว้ แล้วก็ขึ้นไปว่าแก่พระเจ้าเลนเต้ว่า สมบัตินี้ขอให้หองจูเหียบเสวยราชเถิด และนางตังไทฮออ้อนวอนพระเจ้าเลนเต้อยู่หลายครั้ง ส่วนตัวพระเจ้าเลนเต้เองนั้นก็มีความรักใคร่แก่หองจูเหียบ จึงรับคำของผู้เป็นมารดา ครั้นอยู่ต่อมาประมาณเดือนหก พระเจ้าเลนเต้ทรงประชวรหนัก แล้วก็มีขันทีคนหนึ่งชื่อว่าเกณฑ์หงวน ออกจากขันทีสิบคน กราบทูลพระเจ้าเลนเต้ว่า พระองค์รับคำของไทฮอผู้เป็นมารดาว่าจะให้หองจูเหียบเสวยราชสมบัตินั้น ข้าพเจ้าก็มีความยินดีด้วย แต่ว่าจะมิฆ่าโฮจินเสียก่อนนั้นเห็นจะไม่ได้ พระเจ้าเลนเต้ก็เห็นชอบด้วย จึงให้เรียกหาโฮจินเข้ามาปรึกษาราชการ โฮจินก็เข้ามาจนถึงประตูวัง พอพบเข้ากับขุนนางพัวอิน จึงบอกกับเขาว่า บัดนี้เกณฑ์หวนคิดอ่านจะฆ่าท่านเสีย ท่านอย่าเข้าไปเลย โฮจินได้ยินข่าวดังนั้นก็ตกใจกลับมาบ้าน จึงให้หาขุนนางทั้งปวงมากินโต๊ะ แล้วก็ปรึกษาข้อราชการคิดที่จะฆ่าเกณฑ์หวนเสีย ท่านทั้งปวงจะเห็นเป็นประการใด โจโฉอยู่ณที่นั้นด้วยได้ยินดังนั้นจึงบอกว่าอันเกณฑ์หงวนนั้นพระเจ้าเลนเต้ก็โปรดปรานนักพรรคพวกในวังก็มีเป็นอันมาก ท่านคิดการครั้งนี้น่าจะไม่สำเร็จและจะไม่ตายแต่ตัวเท่านั้นจะพาญาติพี่น้องตายเสียสิ้นขอท่านจงดำริดูให้ดีก่อน โฮจินได้ยินโจโฉว่าดังนั้นก็โกรธมากจึงบอกว่าตัวเป็นแต่ผู้น้อยเราคิดการใหญ่ตัวไม่รู้ตัวมาว่าดังนี้ไม่ควรขุนนางทั้งปวงก็ยังนิ่งอยู่ ทั้งฝ่ายพระเจ้าเลนเต้นั้นทรงประชวรหนักแล้วก็สวรรคตฮัวอินแจ้งเนื้อความซึ่งขันทีคิดนั้นไปบอกแก่โฮจินว่าบัดนี้พระเจ้าเลนเต้สวรรคตแล้วขันทีสิบคนกับเกณฑ์งวนคิดที่จะปิดเนื้อความเอาไว้เสียจะให้มีรับสั่งของพระเจ้าเลนเต้มาหาท่านให้เข้าไปในวังแล้วก็คิดจะฆ่าท่านเสียเพราะจะให้หองจูเหียบขึ้นเสวยราชสมบัติซึ่งจะสิ้นเสี้ยนหนามไปในภายภาคหน้า โฮจินไม่ได้ตอบประการใดพอขันทีเลวมาบอกว่ามีรับสั่งให้หาโฮจินเข้าเฝ้าข้างในเพื่อที่จะปรึกษาราชการเป็นการด่วนโจโฉจึงว่าแก่โฮจินว่า เราจำจะตั้งให้หองจูเปียนผู้เป็นพระราชบุตรเอกนั้นเสวยราชสมบัติเสียก่อนเราจึงคิดจะฆ่าเกณฑ์หงวนกับพรรคพวกเหล่านั้นเสีย โฮจินจึงบอกว่า เมื่อเป็นดังนี้ผู้ใดจะอาสาฆ่าไอ้เหล่าศัตรูราชสมบัติเสียได้ อ้วนเซียวได้ยินโฮจินว่าดังนั้นจึงบอกว่าข้าพเจ้าจะอาสาคุมทหารห้าพันเข้าทำการจับขันทีสิบคนกับเกณฑ์หงวนฆ่าเสียแล้วจึงยกหองจูเปียนขึ้นเสวยราชสมบัติตามพระราชประเพณี โฮจินได้ยินดังนั้นก็มีความยินดีนักจึงจัดทหารห้าพันถือเครื่องสาตราวุธครบมือให้แก่อ้วนเซียวอ้วนเซียวก็คุมทหารเข้าไป อ้วนเซียวเข้าไปถึงพระตำหนักซึ่งไว้พระศพพระเจ้าเลนเต้แล้วก็เชิญเสด็จหองจูเปียนขึ้นณที่พระที่นั่งพระเจ้าเลนเต้เสด็จออกขุนนาง และขุนนางทั้งปวงก็กราบถวายบังคมแล้วเฝ้าที่นั่น แต่อ้วนเซียวกับโฮจินนั้นคุมทหารห้าพันคนเปิดประตูเข้าไปจะไล่จับเกณฑ์หงวนเกณฑ์หงวนรู้ตัวหนีเข้าไปอยู่ในสวนดอกไม้ที่ข้างใน และกุยเสงขันทีคนหนึ่งบอกกับขันทีสิบคนที่มีใจพยาบาทเกณฑ์หงวนครั้นเกณฑ์หงวนหนีกุยเสงก็ฆ่าเกณฑ์หงวนตายในสวนดอกไม้ทหารล้อมวังซึ่งเกณฑ์หงวนได้คุมอยู่นั้นครั้นเห็นเกณฑ์หงวนตายต่างคนต่างก็พากันวิ่งเข้าหาอ้วนเซี่ยวเป็นอันมากอ้วนเซี่ยวจึงว่าแก่โฮจินว่าได้ทำการถึงเพียงนี้แล้วจำจะฆ่าขันทีสิบคนกับพรรคพวกของมันเสียให้สิ้นทีเดียวราชการจึงจะเป็นปกติ แต่เตียวเหยียงกับพวกขันทีทั้งสิบคนได้ยินอ้วนเซี่ยวว่าแก่โฮจินดังนั้นก็ตกใจกลัวจึงวิ่งหนีไปหานางโฮเฮาผู้เป็นน้องของโฮจินแล้วก็กราบทูลอ้อนวอนบอกว่าการที่จะยกหองจูเหียบให้เป็นใหญ่นั้นข้าพเจ้าทั้งสิบคนหาได้คบคิดรู้เห็นด้วยไม่ การทั้งนี้เกณฑ์หงวนเป็นคนคิดอ่านแต่เพียงผู้เดียวบัดนี้โฮจินกับอ้วนเซี่ยวคิดจะฆ่าพวกข้าพเจ้าเสียพระองค์จงช่วยไว้ชีวิตพวกข้าพเจ้านี้ให้รอดไว้ด้วยเถิด นางโฮเฮาจึงบอกว่าเตียวเหยียงอย่าเป็นทุกข์ไปเลยเราจะช่วยจึงสั่งให้ไปเชิญโฮจินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเตียวเหยียงกับขันทีเก้าคนนั้นหาความผิดไม่ได้เป็นไฉนพี่เราจะให้อ้วนเซี่ยวฆ่าเขาเสีย และเกณฑ์หงวนซึ่งคิดมิชอบก็ตายไปแล้วอันขันทีทั้งสิบคนนี้พี่เราอย่าทำให้วุ่นวายเลย โฮจินก็รับคำนางโฮเฮาแล้วก็ออกมาบอกแก่อ้วนเซี่ยวและขุนนางทั้งปวงว่าเกณฑ์หงวนซึ่งคิดร้ายต่อหองจูเปียนกับเรานั้นได้ตายไปแล้วและขันทีสิบคนนั้นจะได้คิดกับเกณฑ์หงวนนั้นก็หาไม่ได้เราจะฆ่าเสียนั้นก็ไม่ควร อ้วนเซี่ยวจึงตอบว่า ธรรมดาจะทำการสิ่งใดการนั้นไม่สำเร็จก็หาสิ้นวิตกไม่ เกณฑ์หงวนกับขันทีสิบคนเป็นพวกเดียวกันเกณฑ์หงวนคิดการครั้งนี้ใหญ่หลวงนักหากเพียงแต่รู้ตัวก่อนจึงรอดชีวิตซึ่งฆ่าเกณฑ์หงวนเสียนั้นเหมือนหนึ่งฟันต้นหญ้าให้ตายขันทีสิบคนก็เหมือนกับหนึ่งรากหญ้าตายแต่ต้นนั้นเห็นไม่สิ้นเชิงรากจะงอกแทงขึ้นมาใหม่ภายหลังภายหน้าต่อไปเห็นจะมีอันตรายแก่ท่านเป็นมั่นคง โฮจินจึงตอบว่าความข้อนี้ท่านอย่าวิตกไปเลยให้เป็นธุระเราเถิดแล้วต่างคนก็ต่างออกจากบ้านไป ครั้นเวลารุ่งขึ้นนางโฮเฮาจึงให้หาโฮจินเข้ามาปรึกษาราชการแล้วก็ตั้งให้เป็นเสนาบดีผู้สำเร็จราชการและตั้งขุนนางทั้งปวงซึ่งขันทีทั้งสิบคนได้ถอดเสียนั้นออกจากราชการให้คงกลับมาอยู่ตามตำแหน่งเดิมที่เคย
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ